สำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะ นะมานำมาสอนพวกเรานะครับในหน่วยการเรียนที่1นะครับ เป็นเรื่องที่3แล้วในวันนี้ก็คือเรื่องของการนำเสนอนะข้อมูลของประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของเราประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ก็คือด้านของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นักเรียนได้ไปศึกษานะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นักเรียนไปศึกษามานะครับสองก็คือนักเรียนได้ค้นคว้านะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้ไปสืบค้นเรื่องราวต่างๆ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในท้องถิ่นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะได้นำมานำเสนอในวันนี้ แล้วก็3นะครับก็คือนักเรียนก็จะเห็นคุณค่าความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาทักษะนะครับ เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้กับตัวนักเรียนด้วยนะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ทีนี้นะครับครูจะตั้งคำถามให้กับนักเรียนก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ที่นักเรียนได้ไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจาก ปราชญ์ชาวบ้านจากชุมชนนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเราเนี่ยมีมรดกภูมิปัญญาที่สำคัญหลายด้านหลายอย่าง นะครับทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ภาคภูมิใจนะครับในมรดกภูมิปัญญานะครับ ที่ท้องถิ่นของเราเนี่ยมีนะครับ วันนี้การนำเสนอนะครับ วันนี้ก็จะรวมพลังพวกเราที่เราไปทำการศึกษามานำเสนอเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้กลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มอะไรครับ กลุ่มยาดม ซึ่งนักเรียนก็ตั้งประเด็นเอาไว้นะครับ เกิดความสนใจที่จะศึกษาก็คือมีผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนในชุมชนเนี่ยเขาทำยาดมใช้เองนะครับ ซึ่งยาดมแถวนี้เป็นยังไงบ้าง มีความหอมแล้วก็เป็นสินค้าที่ยอดนิยมมากเลยเนาะด้วยกระแสต่างๆ แล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนนะนักเรียนก็ ไปเรียนรู้นะครับกับ ปราชญ์ชาวบ้านมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็พอเรียนเสร็จนักเรียนก็ไปปรับปรุงสูตรใช่ไหม มีการไปศึกษาจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ที่เขามีการนำส่วนผสมต่างๆมานะครับ วันนี้ก็จะให้เรียนนำเสนอก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตนะครับว่าตกลงแล้วสูตรที่นักเรียนนะครับ ได้ปรับปรุงสูตรมาบอกว่าหอมมากเลยคุณครูเนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ ผสมอะไรบ้างเนาะแล้วก็สามารถที่จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับนักเรียนได้อย่างไร เนาะกลุ่มแรกพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเชิญกลุ่มแรกมานำเสนอก่อนเลย ตรงกลางเลยลูก กลุ่มแรกเริ่มเลยนะครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยาดมสมุนไพร เอกสาร หลักฐานตำรายาสมัยอยุธยา รับอิทธิพลจากจีนอินเดีย แหล่งปัน ปราชญ์ชาวบ้าน ชาวบ้านบ้านโพลอย หมู่ 4 ทำยาดมจากพริกไทยดำ การบูร ใช้เองมานานหลายปี ต่อยอดเรียนรู้เพิ่ม ปรับปรุงกลิ่น เพิ่มส่วนผสม จากสถาบันวิจัย มหิดล คิดสร้างสรรค์งานฝีมือ ออกแบบสั่งทำบรรจุภัณฑ์ ออกแบบชื่อโพลอย ออกแบบโลโก้ ออกแบบผลิต ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ ลงมือทำ ได้ค้นคว้าข้อมูลท้องถิ่น พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ ช่วยกันออกแบบ คัดเลือกแหล่งวัตถุดิบ ร่วมกันจัดทำยาดมสมุนไพร จัดจำหน่ายทุกโอกาสและทุกช่องทางที่หลากหลาย ข้อดีประโยชน์ เป็นสินค้ายอดนิยม เก็บไว้ได้นาน ต่อทุนกำไรสูง เป็นสมุนไพร แนวทางต่อยอด พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย จัดชุดตกแต่งให้เป็นชุดของฝากสวยงาม พัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้หลากหลาย ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการทำดั้งเดิมแล้วใช้พริกไทยดำกับการบูร พวกเราได้หาพืชมาใหม่ เช่น กระวาน ดอกจันเทศ โกฐหัวบัว พิมเสน กับมินทอน การบูร ต่อไปเป็นการสาธิตการตำ อันแรกใช้พริกไทยดำ ตำให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมาก กระวาน ส่วนผสมต่อไป ดอกจันเทศ ใส่นิดเดียวพอ ตำเสร็จเท ใส่กล่อง เมื่อตำทุกอย่างเสร็จคนในกล่อง พอคนเสร็จมันจะมีกลิ่นหอม และให้เรา ตักใส่น้ำแข็ง และนำใส่ขวด และปิดฝา และติดสติกเกอร์ ถ้าติดเสร็จจะได้แบบนี้
สรุปนะครับสำหรับยาดมสมุนไพรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับนักเรียนได้นะครับแล้วต่อไปก็คือเรื่องของการตอบแทนสังคมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของการประกอบอาชีพแล้วลูกเนาะการตอบแทนสังคมนะครับเราสามารถที่จะนำผลกำไรที่เราได้ใช่ไหมลูกสามารถไปปันผลตอบแทนสังคมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะนำผลกำไรเนี่ยนะครับไปสร้างประโยชน์สาธารณประโยชน์ในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับในเรื่องของการนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะก็วันนี้ก็ให้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เนาะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนักเรียนได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนาะนักเรียนจะสามารถสร้างอาชีพเติบโตไปนะครับด้วยการเริ่มต้นการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นจากความเป็นมาของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเรานะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหัวหน้าขอความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู